ฟอร์ด Ranger คันนี้นะคะฟรีดาวน์ได้เลย คันนี้ผ่อนไม่ถึง ห้าพัน จัดมาให้แล้วมีคันเดียวเท่านั้นสำหรับ ฟอร์ดคันนี้ รถปี สองพันสิบแปด ไมล์หกหมื่น ออปชั่นแน่น มีจอโช้คสปริงทุกอย่างนะ วิ่งน้อยปีใหม่ คันนี้เปลี่ยนยางให้ยาง Bridgestone นะคะ พร้อมแม็กคู่ตัว เครื่อง สองจุดสองหก สปีดเกียร์ธรรมดา มีจอนะคะแอร์แบ็กคู่ สวยๆ กริบๆแบบนี้เลย ใครที่ไม่ซีเรียสว่าจะต้องเป็นรถแบรนด์หลักแบรนด์รองเป็นหนึ่งอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจลูกค้าดูเลยนะคะ ดอกยางแน่นๆเต็มๆ ฟอร์ด Ranger คันนี้นะคะฟรีดาวน์ได้เลย ใครที่ทำเกษตรกร หรือว่ารับข้าราชการคันนี้ผ่อนไม่ถึง ห้าพัน สี่พันแปดร้อย บาทตลอดสัญญานะ เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดสำหรับลูกค้ามีเครดิตตั้งแต่ หก เดือนเป็นต้นไปรับรับโปรโมชั่นค่างวดนี้ได้เลย ไม่มีเครดิตก็ประมาณ ห้าพันสองร้อย ห้าพันสามร้อย นะคะ ผ่อนเบาสบาย รถปีใหม่ไม่ต้องกังวลในเรื่องของการซ่อมเลย นี่นะคะ ตัวนี้เป็นแบบสปริงโช้คนะคะ เห็นไหมฟอร์ดนะคะ มีทุกอย่างเม็ดอาร์คทุกจุดนะคะ แบตเตอรี่ สาม เค ภายในสวยนะคะ รถปี สองพันสิบแปด แท้ ใครที่กำลังตามหาค่างวดเบาๆ สี่พัน กว่าบาทตลอดสัญญา แนะนำคันนี้เลยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ สนใจก็โทรได้เลย ศูนย์ เก้า สอง แปด หก สี่ เก้า สาม สอง สี่ ยินดีให้บริการนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย